ถ้าคุณ มีการทะเลาะ มีปากเสียงกันนะคะ เขาคิดยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาครั้งนี้นะ ถ้าคุณกับเขายังไม่มีความเข้าใจกัน คือ ทะเลาะเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างเงียบประมาณนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณนะคะว่า เขาคิดยังไงเนาะ มาดูกันค่ะ เป็น random นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะ ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ ต่างคนต่างนิ่งจริงๆในช่วงเวลานี้ มันมีความรักนะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาจะทะเลาะกันหลายครั้งนะคะ ทะเลาะกันหลายครั้งแล้วก็ แต่ก็ยังมีการให้อภัยกันอยู่เนาะ เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ถึงกับว่า หมดความรักนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นนั้น คือยังมีความรักให้อยู่ แต่ก็ไม่เข้าใจอะค่ะ ว่าเรารักกันแล้วทำไมถึง ต้องมีเรื่องให้ทะเลาะกัน คนที่ มีประเด็น น่าจะเป็นคุณ ที่หาประเด็นให้เขานะคะ หมอเห็นความเบื่อความเซ็งของเขาในช่วงเวลานี้นะ แต่ว่ามันมีความรักให้นะ แต่ว่าเบื่อเกี่ยวกับเรื่อง การทะเลาะนะคะ มันอาจจะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ก็ยังเห็นคุณเป็นคนที่เขาต้องการอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะ คือยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ เขาก็ยังรักคุณ รักคุณมากด้วย ต้องการดูแล คุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชายอะนะ สลับกับฝั่งเอาค่ะ ยังเป็นคุณ ยังอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่นะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ แต่ว่าแค่เบื่อ เบื่อการทะเลาะเฉยๆในช่วงเวลานี้นะ คือไพ่3ใบขึ้นมา ดีมาก มีแค่ใบแรกนะคะที่ไม่ค่อยดีเนาะ สิ่งไหนที่เขาเคยสัญญา สิ่งไหนที่เขาเคยพูดกับคุณ ก็ยังคงเป็นคุณนะคะ และเขาก็ยังอยากทำในสิ่งที่เขาเคยสัญญากับคุณอยู่ จะเรื่องอะไรก็ตามนะที่คุณกับเขาเคยพูดเคยฝันกันไว้นะ บางคนอาจจะเป็นคู่จริงตัวจริงกันแล้วนะคะ แล้วก็มีความฝันที่จะทำนั่นทำนี่ร่วมกัน หรือว่า บางคนอาจจะ คิดอยากใช้ชีวิตร่วมกันก็ยังคงเป็นคุณ ที่เขาอยากแต่งงานด้วยนะคะ อยากเป็นครอบครัวด้วย เขายังรักคุณอยู่ แค่คุณมีประเด็นแล้วก็ทะเลาะแต่อยากรู้ความรู้สึก อยากรู้ความในใจของเขานะคะ คือในหน้าไพ่นี้ยังไม่ได้ออกจากความสัมพันธ์นะ ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ แต่ว่าแค่มีประเด็นกันเนาะ พี่หมอเห็นแบบนี้ค่ะ เขายังรักคุณแล้วก็ยังคงเป็นคุณ ก็ยังอยากดูแลคุณแล้วก็ยังอยากฝัน ยังอยากทำตามฝันร่วมกัน คือใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินสร้างครอบครัวประมาณนี้นะคะ ยังคงเป็นคุณค่ะ แต่แค่เบื่อการทะเลาะนะ ช่วงเวลานี้เขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆเพราะความเบื่อ เวลาเข้าหาคุณแล้วอาจจะมีประเด็นชวนเขาทะเลาะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาประเด็นพูดไปพูดมาก็เป็นเรื่องใหญ่ประมาณนั้นนะคะเขาก็เลยดูเบื่อๆในช่วงเวลานี้ แต่ก็ยังคงเป็นคุณที่เขารักนะคะ